ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับผมนะฮะเพจคนเหนือครับครับรายการชนชาติพันธุ์ภาคเหนือตอนบนนะครับ ซึ่งภาคเหนือตอนบนของเขานะครับ มีชนชาติพันธุ์ตีปักหลัก ปักแหล่งนะครับทำมาหากินอยู่หลายชาติพันธุ์นะครับนับรวมกว่าประมาณ ยี่สิบ ชาติพันธุ์นะครับ ผมเองได้เข้าไปสัมผัสกับวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องชนชาติพันธุ์ต่างๆ หลากหลายชาติพันธุ์นะครับ ได้นำเสนอทยอยนำเสนอให้ท่านได้เห็นวิถีวัฒนธรรมของพี่น้องแต่ละชนชาติพันธุ์นะครับ ว่าเพิ่นอยู่กินกันจะได้ประวัติความเป็นมาเป็นจะได้นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะผมจะพาท่านไปชมวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของพี่น้องชาวไทยใหญ่ครับ พี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอพยพมาจากเมียนมานะครับรัฐฉานนะครับ หลายแคว้นหลายเมืองด้วยกันนะครับ เราหลักๆแล้วนะครับ พี่น้องชาวเมียนมาก็จะปักหลัก เข้ามาปักหลักปักฐานนะครับ อยู่ที่จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับบอกว่าเชียงรายเชียงใหม่ เอ่อเชียงแสนนะครับ เชียงของนะครับ ก็มีพี่น้องชนชาติพันธุ์ไทยใหญ่ก็จะกระจายอยู่จำนวนนักทีเดียวนะครับ นับวันนี้นะครับชุมชนของพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับ ก็เป็นชุมชนที่มาตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่โบราณกาลตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับเนาะมาจนถึงวันนี้ก็ยังมี ชุมชนของพี่น้องชาวไทยใหญ่อยู่หลากหลายชุมชนนะครับ ผม จะขอพาท่านไปดูวิถีวัฒนธรรมของพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับเพื่อท่านได้เห็นและได้รู้จัก เป็นองค์ความรู้ประกอบประดับประดับประดาความรู้ให้กับท่านนะครับ ท่านพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ ครับวันนี้เรามารู้จักกับชนชาติพันธุ์ไตใหญ่นะครับ ก็ไตใหญ่หรือฉานหรือว่าไทยใหญ่นะฮะ คือกลุ่มชาติพันธุ์ในตระกูลภาษาไตกระไดนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ขนาดใหญ่อันดับสองของพม่านะครับ ส่วนมากจะอาศัยอยู่ในรัฐฉานประเทศเมียนมานะครับ และก็บางส่วนอาศัยอยู่บริเวณ ดอยไตแลงนะครับ ชายแดนไทยกับเมียนมานะครับ คนไทยใหญ่ในประเทศเมียนมานะครับ มีประมาณ สามถึงสี่ ล้านคนนะครับ แต่มีไทยใหญ่หลายแสนคนที่ได้อพยพเข้าสู่ประเทศไทย ชาวไทยใหญ่อพยพมาอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน และจังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอเมืองอยู่ที่บ้านสันปากออำเภอแม่จัน แล้วก็อยู่บ้านต้นห้าง บ้านเมืองห่ออำเภอเชียงแสน อยู่บ้านซบลวกนะครับ และอยู่ในอำเภอแม่สายจำนวนมากทีเดียวนะครับ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวไทยใหญ่ก็จะชอบความสนุกสนาน มีนิสัยใจคออบอ้อมอารีนะครับ นับถือพระพุทธศาสนา มีวัดอยู่ทุกหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่หลากหลาย
มาสูงค่า มาสูงค่าพี่น้องชาติพันธุ์สิบเจ็ดชาติพันธุ์และพี่น้องกูก็กูก้นที่อยู่ในบ้านเมืองเจียงไฮ้ใน เอ่อเมื่อได้ข้าก็ติมาลาดปืนแหน่พี่น้องไต้เฮาที่เป็น ชาติพันธุ์เกาหลีเป็นคนไทยเกาหลีคนเมืองเกาหลีที่ยังได้ฮู้ปืนมันนั่นปืนของพี่น้องไต้ใหญ่นี่อ่า เมื่อก่อนนี่อยู่ที่อ่าประเทศจีน ตะวันออกของประเทศจีนเจ้าแล้วก็ได้อพยพมาเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองก็ได้อพยพลนกันมามาตั้งแจงแสนแม่สายแม่จันแล้วมาถึงประเทศเอ่อเจียงไฮ้ได้เข้าสู่ประเทศไทยเนาะ แล้วก็ อ่าพี่น้องไต้ใหญ่เนี่ยมันเป็น ชนชาติอ่ากลุ่มชนกลุ่มน้อยที่ว่าใหญ่มีหลายเผ่าค่ะไตใหญ่ไตเมาไตหลงไตลื้อไตขืน ไต ยองไตอย่างนี้ก็มาอยู่จู้จุ่มกันที่เมืองเจียงไฮ้ไหนคะเนาะเมืองเจียงไฮ้ล่ะมาอยู่ในโตเมืองนี่ก็มีพี่น้องไตใหญ่ที่มาอยู่ในโตโตเมืองนี่อยู่ที่วัดสันปะก่อไตใหญ่เฮานี่มีปอกหนึ่งที่มาอยู่เป็นปอก อ่าแรก ปอกอันแรกเปิ้นปอกอัน แล้วก็มาอยู่ก็มาอยู่กันได้เป็นร้อยกว่าปีแล้วค่ะก็สืบสืบต่อกันมา
ทางด้านศาสนาและความเชื่อของพี่น้องชาวไทยใหญ่ครับ ชาวไทยใหญ่นี่เป็นพุทธศาสนิกชนที่เคร่งครัดในพระพุทธศาสนามากนะครับ ดังความเชื่อในพระพุทธศาสนาที่ทรงอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตในความนิยมทำบุญของชาวไทยใหญ่ปรากฏเป็นพิธีกรรมสำคัญเช่น ประเพณีปอยสางลอง ประเพณี จองพารานะครับ นอกจากนี้ก็ยังพบความเชื่อ ร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์ไทยอื่นๆ เช่น การซักรูปสัตว์ เช่น สิงห์ มอม แล้วก็ลวดลายอักขระคาถาอาคมนะครับ เพื่อความอยู่ยงคงกระพัน และยังพบกับ การซักในผู้หญิงเพื่อป้องกันภัยแหมตัว
อ้าวมาสูงค่ะพี่น้องไตเฮาค่ะกูก็กูก้นค่ะเนาะที่อยู่ต่างตีกูอยู่กูแลนเนาะพี่น้องไตเฮาค่ะเมื่อหน้าเนาะ ได้มาอยู่มารวมพิธีอ่าคืนเฮิรนใหม่ พี่น้องไตทุกเผ่าทุกแหลนเลยมารวมกันคืนเฮือนใหม่เป็นประเพณีของ อ่าเจ้าไทยใหญ่เฮาเนาะที่เฮาได้มาอยู่ของวัฒนธรรม อ่าแห่งนี้เนาะเฮาก็เป็นพี่น้องไตใหญ่กันกูก็กูคนพี่น้องไตในมันจะว่าก็มีกะไตใหญ่มันจะมีไตลื้อไตขืนไตโยนเนาะอันนี้ก็เฮาก็เฮาก็คิดว่าเฮาก็เป็นพี่น้องไตเหมือนกันเซ้งเซ้งค่ะอ๋อแต่เรื่องประเพณีไตใหญ่ตรงนี้เนาะ อ่าคือว่าแม่เฒ่าใหญ่ลาดคือพังเนาะ เฮินแม่เฒ่าเขานี่อยู่ที่อ่า วัดสันป่าก่อไทยใหญ่ลงว่านั่นค่ะอ๋อ
ครับพี่น้องครับนี่ก็ก้าวย่างเข้าสู่เทศกาลท่องเที่ยวหน้าหนาวแล้วนะครับจังหวัดเชียงรายก็เปิดการท่องเที่ยวมาตั้งแต่ อาจจะเปิดการท่องเที่ยวตั้งแต่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไปนะครับประจวบกับงานที่สำคัญของที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับของเชียงรายก็คืองานดอกไม้นะครับปีนี้งานดอกไม้จะมีอยู่สองแห่งนะครับแห่งแรกก็ที่ สวนตุงนะครับสวนตุงนี่จะเป็น เชียงรายดอกไม้งามนะครับก็ ในช่วงปลายเดือนธันวาถึงต้นเดือนมกรานะครับแล้วก็อีกแห่งหนึ่งนะครับเป็นงานดอกไม้เช่นกันนะครับอยู่ที่ริมกกนะฮะที่ศูนย์ราชการฟังมินนะครับอันนี้ชื่องานก็คืองานมหกรรมดอกไม้อาเซียนนะครับอันนี้ก็มีตั้งแต่สิบแปดไปจนถึง วันที่หนึ่ง ธันวานะครับทั้งสองงานนี้นะในช่วงฤดูหนาวนี่นะครับถ้าหากท่านตัดสินใจพาครอบครัวพาคนที่ฮักมาแอวมาท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายในช่วงฤดูกาลเทศกาลท่องเที่ยวและเทศกาลหน้าหนาวนี่นะครับท่านก็จะได้ แอวกับงานดอกไม้เช่นกันนะครับและก็ในบริเวณในส่วนของ บนพื้นที่สูงก็จะมีพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆนะชุมชนต่างๆก็เปิดการท่องเที่ยวนะครับและถ้าหากท่านมาที่งานดอกไม้อาเซียนนะครับมหกรรมดอกไม้อาเซียนท่านก็สามารถเข้ามาชมกิจกรรม เป็นบ้านจำลองแล้วก็เป็นวิถีวัฒนธรรมสาธิตการแสดงต่างๆของพี่น้องชนชาติพันธุ์นะครับทั้ง สิบเจ็ด สิบแปด ชาติพันธุ์ทีเดียวนะครับก็อย่าลืมนะครับทุกท่านครับถ้ายังบ่ได้ตัดสินใจว่าจะไปแอวที่ไหนในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวหน้าหนาวนี้นะครับเชียงรายขอให้เป็นอีกช้อยหนึ่งนะครับ